หอม
หอมเหรอ หอมอะไรค่ะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ฮะ สตรอเบอรี่ มันมีกลิ่นอะไรดมดีๆนารา จริงปะเนี่ย
มันเป็นสาหร่ายที่ไม่มีกลิ่นสาหร่ายเอาซะเลยอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นรส original นะเซอีไหนมาแหวกดูซิ
นี่ไง เราแหวกดูให้
พร้อมนะ
สวัสดีค่ะพบกับWaN ZaZa By NaRa กับแกงลูกบูสามตัวค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
มาทำคลิปสาหร่ายกรอบค่ะ
คลิปสาหร่ายกรอบของที่ไหนคะ
จากไต้หวันค่ะ
มามาซื้อมาจากไหนคะ
ซื้อมาจากลาซาด้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแบบเป็นคู่เนาะเพราะว่ามันต่างยี่ห้อกัน อันนี้คือรสฟักทองแต่ละยี่ห้อสองยี่ห้อว่าต่างกันยังไง
อันนี้รสโมนัส
อันนี้รส original ลูก original และอันนี้ก็คือรสงาใช่ไหมคะนี่รสงา
original สาหร่ายปกติ อันนี้รสวอลนัท
อันนี้คือรสวอลนัทที่ไม่มีคู่ อันนี้คือรสข้าว ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมารีวิวจับคู่กันแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ทุกตรงคอ
โอ้โห
ไม่ใช่แผ่นแบบบางๆแบบที่เรากินกันนะ
ใช่ มันเป็นแซนด์วิชสาหร่ายค่ะ บอกแล้ว นี่ทุกคนมันเป็นแบบนี้เลยนี่ เป็นแท่งๆแบบนี้มาอัดแท่งเลย กลิ่นมันเป็นยังไงคะทุกคน
หอมหอม
หอมเหรอ หอมอะไรค่ะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ฮะ สตรอเบอรี่ มันมีกลิ่นอะไรดมดีๆนารา
หอมงา
จริงปะเนี่ย อ๋อ น้ำมันงาใช่ไหม
น้ำมันงา
ใช่ไหมเซอี
น่าจะใช่นะ
ใช่ไหม
ใช่อันเนี้ยใช่
ตอนนี้นารากับน้องอินอินกินกระป๋องนี้อยู่ เป็นยังไงลูกอร่อยไหม อ๋อ เจ๊ไอกินกระป๋องสีส้มก็อร่อย อร่อยต่างกันยังไง เดี๋ยวไม่เป็นไร เรามาให้เซอีพูดกัน
เราดมอันเนี้ย กับอันเนี้ยมันต่างกันตั้งแต่กลิ่นเลยนะ
อันไหนหอมกว่ากันเซอี
อันนี้หอมสาหร่ายมากกว่า
อ๋อ
อันเนี้ย
เค็ม
ถ้าคนไม่ชอบจะรู้สึกเหมือนมัน <laughs> กลิ่นเหมือนที่นาราบอกแหละมันเป็นน้ำมันงาใช่ไหมมันเลยจะออกเหมือนกับหืนเหรอนิดนึงแต่มันไม่ได้หืนนะ
อ๋อ
เค็มมากไม่เค็ม
แต่กลิ่นมันเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นสาหร่ายมากๆเราจะลองกินอันที่
หวาน เค็ม แม่เค็ม
อันนี้ละกันที่อินก็คืออันนี้นะคะ
มันหวานจะตาย
อืม
หวาน
ตรงกลางมันคืออะไรไม่รู้ว่าหวานอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นรส original นะเซอีไหนมาแหวกดูซิ
นี่ไง เราแหวกดูให้ เนี่ย เม็ดทานตะวันเนาะ
งา
ไปใหญ่ละ ส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่า
มันเป็นยังไงอะ
มันไม่หวานเท่าอันเนี้ยอันเนี้ยไส้ตรงกลางมันหวานเกิน
อันไหนอร่อยกว่าคะนารา
อันกระบอกนี้ค่ะ
แสดงว่าอันเนี้ยกระป๋องนี้ชนะไปใช่ไหม
นี่
เด็กๆมาดมหน่อยสิว่าหน้าตามันเป็นยังไง
แป๊บนึงนะของหนูมันมีค่ะ
นาราดมสิหยิบอันนี้ดมสิลูก
อู้ เป็นกลิ่นสไลด์ปกติ
นาราหยิบดมสิลูกมีกลิ่นงาไหม
อ้าวสไลด์ปกติอ่ะ
หรอลองกินสิ
งา
รสชาติคล้ายอันเมื่อกี้ไหมลูกจะอีชิมสิกระป๋องนี้มันเป็นยังไง
มันเป็นสาหร่ายที่ไม่มีกลิ่นสาหร่ายเอาซะเลยอ่ะ จริง
อะไร
เหนียวด้วย เหมือนจะเหนียว
เสมอกัน
เป็นไง
ไม่เห็นรู้สึกถึงงาเลยอ่ะ
หรอแล้วจะอีลองอีกกระป๋องหอมๆสิ
เราว่ามันเสมอเสมอ เสมอทุกอย่าง กัน
หืม จืดสนิทเลยอ่ะไม่มีรสชาติอะไรเลยอ่ะ
หรอ
อืม
หวาน
เด็กๆก็เลยบอกว่ามันเสมอกันงั้นเสมอกันดันกระป๋องปิดฝากระป๋องแล้วดันมาไว้คู่หน้าเลยลูกเป็นคู่ที่เสมอกัน
แต่อันสีส้มอร่อยกว่าอร่อยสุดนะตอนนี้เลยนะ
ใครอีกแล้ว
ถัดไปเป็นรสฟักทองเขาบอกเป็นรสฟักทองนะลองดมหน่อยสิ
กลิ่นฟักทองกลิ่นฟักทอง แม่
อันนี้เปิดกระป๋องปุ๊บนะกลิ่นฟักทอง ขึ้นมาเลยตอนแกะกระป๋องมันมีกลิ่นแต่ตอนอย่างเงี้ยเวลากินอ่ะ
ไม่มีก็คือสาหร่าย
ไม่มีมันคือสาหร่ายแบบ
มีสารสอดไส้
ไม่อร่อยอ่ะอืม
ดูเหมือนว่ากินไปนานๆจะอร่อยนะเพราะเด็กๆกินต่อเนื่องเลยอะบอกว่าไม่อร่อยแต่ว่ากินต่อเนื่องเลยอะ
เป็นที่
อันเนี้ยอร่อยกว่า
ตกลงอร่อยไหมเด็กๆข้าวกับวอลนัท
อร่อย เอา
นารากับเจ๊ไอ
ก็แกะสองอันเลยไหมพร้อมกัน
ได้ทุกครั้งเลยไอตัวนี้ต้องมาแอบกินใต้โต๊ะ
อืม
กินแบบไม่อยากรีวิว
กินข้าวเด็ก
นาราลองกินสิลูกเป็นไง
ไม่ อร่อย
วอลนัทอร่อยเหรอลูก
อร่อยอันนี้ไม่อร่อย
รสข้าวไม่อร่อยวอลนัทอร่อยประกาศความอร่อยของเด็กเป็นยังไงบ้างตอนนี้ โอเค
เฟื่อใช่ไหมแม่
จืดแบบ เหมือนเราเอาข้าวแล้วมาบดบดบดแล้วเอาสาหร่าย
แม่เฟื่อ
มาแนบมันไว้อะแต่ว่ามันเป็น
ไหม
มันไม่อร่อยอ่ะ
แม่
ชิมกันไปหมดแล้วรสชาติอันไหนอร่อยที่สุด
อู้สามอันนี้ค่ะ
สามอันนั้นเหรอคะ
อู้สามอันนี้ค่ะ
สองนี่คือเสมอใช่ไหม
ห้าอันนี้ค่ะ
อ๋อคือ5กระป๋องเนี้ยโอเค
มีอันเล็กที่รอดมาอันนึง
อร่อย อ๋ออ้วนๆกลมๆใหญ่ๆเนี่ยอร่อยทุกรสชาติเลย
มีอันเล็กรอดมาตัวนึง
อันนั้นคือรสงาเสมอกันพวกหนูเคยกินสาหร่ายของญี่ปุ่นมาของญี่ปุ่นอร่อยกว่าไหมคะ
อร่อยกว่า
แสดงว่าแบบเนี้ยอร่อยสู้แบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันจืดใช่ไหมคะไม่ถูกปากใช่ไหมคะ
ไม่ถูกปากไม่ถูก
โอเค แล้วถ้าพี่ๆเขาอยากลองชิมอ่ะ
แค่พี่ๆอยากลอง มีสามกระป๋องที่เป็นรสฟักทองให้นะคะคอมเมนต์มาลงข้างใต้เลยค่ะมีสามกระป๋อง3 คนค่ะ
เด็กๆอ่ะมีรีวิวกันไว้แล้วแต่ว่าด้วยความที่อันนี้มันเป็นสาหร่ายแล้วเด็กๆอ่ะ น่าจะรีวิวกันไม่ละเอียดมาเลยขอมาอธิบายตอนท้ายอีกรอบนึงนะคะต้องบอกก่อนว่า2ยี่ห้อนี้ยี่ห้ออ้วนๆกับยี่ห้อหอมๆเนี่ยเป็นแซนด์วิชสาหร่ายที่ดังมากที่ไต้หวันคือเขาอะนิยมกันอยู่2ยี่ห้อนี้ดังนั้นเนี่ยราคาก็จะใกล้ๆเคียงกันกระป๋องอ้วนๆเนี่ยจะตกกระป๋องละประมาณ23บาทแต่กระป๋องอันเนี้ยจะตกประมาณกระป๋องละ27บาทนะคะคู่นี้เป็นรสงา ส่วนคู่นี้เป็นรส ฟักทองนะคะ คู่นี้เป็นรส original นะคะส่วนอันนี้เป็นรสข้าวแล้วก็อันนี้เป็นรสวอลนัทเริ่มจากรสวอลนัท เขาไม่มีกลิ่นวอลนัทเลยนะทุกคนข้างในอ่ะมันจะแบบเหมือนเป็นมีข้าวพองอ่ะ บอกไม่ถูกแต่ข้างในจะมีรสชาติหวานนิดๆอร่อยนะถือว่าอร่อยคือเคี้ยวอ่ะเวลากินเนี่ยเด็กเนี่ยกัดกันคำละนิดคำละนิดอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยดูว่ามันไม่อร่อยหรือเปล่าแต่ว่าพอเรากัดแล้วเรากินเข้าไปเลยทั้งอัน มันอร่อยนะมันอร่อยบอกเลยว่าอร่อยรสข้าว คือไอ้กระป๋องอ้วนๆอ่ะเขาจะเป็นชิ้นเล็กใช่ไหมแต่กระป๋องเนี้ยจะเป็นชิ้นยาวๆแต่ว่ามันมีอันที่แตกๆก่อนอยากกินที่แตกๆไปแล้วเนาะ ไอ้รุ่นกระป๋องเนี้ยไส้แซนด์วิชตรงกลางเขาอะมันจะเยอะกว่าดังนั้นอันเนี้ยมันจะได้รสข้าวแบบมากๆเลยจะบอกว่ารสข้าวเหรอก็ไม่ใช่รสข้าวนะแต่มันจะจืดหน่อยแต่ถ้ากินไปเรื่อยก็มีรสหวานแซมขึ้นมานิดนึงเหมือนกันนะคะ ส่วนอันเนี้ยเขาจะมีลูกเล็กๆหูเล็กมากเลยอะทุกคนเขียนไว้แบบเหมือนเป็นเม็ดอัลมอนด์เป็นรส original นะขอลองรส original ของกระป๋องใหญ่หน่อยนะ รส original ของความกระป๋องใหญ่นะ เคี้ยวเพลินมากมีรสเค็มปลาแรมปลาแรมรสเค็มปลาแรมปลาแรมมันมาจากไส้ในอะค่ะเค็มๆนิดหน่อยเค็มๆเลยอะเค็มๆแบบถ้ากินเรื่อยๆแล้วว่าอร่อยนะอ่ะนี่มาลอง original ของอีกกระป๋อง หวานหวานนำขึ้นมาก่อนเลยอะใครสายสุขภาพแต่แบบไม่อยากกินสาหร่ายบ้านเราที่มันเค็มๆเกลือเยอะๆกินแล้วตัวบวมมันจะอ้วนนะ ว่าอันเนี้ย มันแบบมันไม่ได้มีความเค็มอะแต่ว่าตรงกลางมันเหมือนแบบมันเหมือนมีงาแล้วก็เคี้ยวได้แบบหนึบหนับหนึบหนับอะเคี้ยวไปเรื่อยๆอะเราว่าดีทีเนี้ยมาถึงฟักทองส่วนตัวเป็นคนชอบกินฟักทองมากอ๋อ นางใช้คำว่าฟักทองนะทุกคนแต่จริงๆแล้วอะพอเห็นตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยเห็นปะทุกคนดูนี่นะเห็นปะเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นรูปเมล็ดฟักทองล่ะส่วนอันเนี้ยเขาเป็นรูปเมล็ดอัลมอนด์ใช่ไหมส่วนอันเนี้ยเขาเป็นรูปวอลนัทนะทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อยสิ <laughs> เป็นรูปงานะนี่อะรูปงาแสดงว่าอันเนี้ยคือธัญพืชที่เขาใส่ไปอันนี้น่าจะใส่งาส่วนอันเนี้ยเขาใช้คำว่าฟักทองคือเขาใส่เมล็ดฟักทองเว้ยดิฉันก็เลยเข้าใจว่าเป็นรสฟักทองแต่บอกว่าถ้าแต่กินมานะกระป๋องเนี้ยคือดีสุดเหมือนเขาบอกว่าเป็น the best จริงๆส่วนอันเนี้ยเหรอ ทีนี้ให้เราเดานะใช่ละเหมือนกันเลยเดาว่ามันคงทำมาจากธัญพืชมาบดผสมรวมกันแล้วไอ้ฟักทองก็คงเป็นเมล็ดฟักทองเหมือนกัน มันหนา คือความรู้แล้ว ทำไมอียี่ห้อเนี้ยมันถึงหนากว่าเขายังมีแบบให้เราเคี้ยวได้ข้างในกรึบกับกรึบกับนิดหน่อยว่าแบบกูยังเป็นแบบมันฟักทองข้างในนะเว้ย กูยังมีงาให้มึงเคี้ยวนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้กระป๋องเนี้ยมันบดละเอียดไปเลย บอกว่าถ้าคนอยากได้ texture การเคี้ยวให้ซื้อกระป๋องผอมใครอยากได้ texture ของรสชาติที่แบบรสชาติจัดๆชัดๆนะกระป๋องอ้วน แต่โดยรวมแล้วว่าเราว่าถ้าถั่วเฉลี่ยมาแล้วจริงๆอ่ะกระป๋องอ้วนจะราคาดูถูกกว่านะถึงจริงๆเราจ่ายแพงกว่าแต่ว่าไส้ในตรงกลางมันเยอะกว่าเพราะไส้ในตรงกลางมันคือแบบอัลมอนด์ถั่ววอนอะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะดังนั้นอ่ะไออันเนี้ยน่าจะทำมาจากเมล็ดข้าวอ่ะคือเอาข้าวมาบดกับงา ขอดูอีอันนี้อีกทีได้ไหม คือ original อันเนี้ยมันคืออัลมอนด์ไงแต่อี original อันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ มองไม่เห็นนะสายตาสั้นด้วย สั้นด้วยยาวด้วยเผาตัวเองทำไม แต่เห็นเป็นเมล็ดแบบเป็นงาเป็นเมล็ดเลยนะทุกคนแล้วก็มีถั่วแบบเป็นเม็ดๆอะตอบโจทย์คนรักสุขภาพคือบอกเลยถ้าพ่อแม่ไหนอยากให้เด็กกินขนมขบเคี้ยวแต่ว่าไม่อยากให้กินขนมพวกแบบก๊อบแก๊บแบบขนมบ้านเราอะหรือสาหร่ายบ้านเรามันเป็นแค่สาหร่ายแล้วมีเกลือใช่ไหมมันแบบเกลือเด็กกินมากมันก็ไม่ดีอะค่ะอันเนี้ยตอบโจทย์เลยนะมันเป็นขนมก๊อบแก๊บราคามันอาจจะดูแรงหน่อยแต่ว่ามันมีประโยชน์มากเลยมันมีพวกถั่วงา แล้วก็มีสาหร่ายซึ่งเราว่าคุณประโยชน์กับลูกเราอ่ะมันโอเคหมดเลยอันนี้มันเหมาะกับเด็กอ่ะ โอเคทีเนี้ยหม่าม้าซื้อตัวเนี้ยมาแจกบอกเลยอันเนี้ยทุกคนต้องชอบมันหวานมันเค็มครบรสจริงๆแจก3กระป๋องส่งให้3คน แค่คอมเมนต์ลงมาข้างใต้ก็พอค่ะ3คนแรกหม่าม้าแจกไปเลยนะคะ3กระป๋องนี้ค่ะโอเคค่ะก็ไปตามซื้อกันได้ใน Lazada ค่ะพิมพ์คำว่า แซนด์วิชสาหร่ายมันก็จะขึ้นมาเลยค่ะส่งเร็วด้วยไม่ช้าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องน่ารักนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะกินให้หมดจ้าไม่กินแล้วค่ะ ไม่อร่อยค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ